Hi สวัสดีค่ะตักกี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ โมนี่ค่ะ
เราสองพี่น้องนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่
กัมพูชา
ใช่ค่ะ
Hi everyone, so today we two of us gonna eat, show you about the Thai food, and all of this we cook by ourselves. And today we live in Cambodia, so all food we bought from the market, all vegetable we bought from the market, and we cook it, and all of this very delicious is a Thai food style.
อืม อืม
大家你好，今天我们吃泰国菜。OK。
เราสามภาษาเลย
ใช่ we gonna speak three language sometimes.
อืม
กินเลยนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นข้าวออร์แกนิก This is the brown rice, organic rice.
อืม
ต้องขยับเข้ามานิดนึง ไม่งั้นจะไม่เห็นหน้า
อืม อยู่ประเทศไม่ว่าคนไทยไปอยู่ที่ไหนเนาะขาดไม่ได้
ส้มตำ
ใช่
มันอร่อยนะ
ทุกคนเห็นด้วยปะเห็นด้วยนะ
ทุกคนต้องให้ดูใกล้ๆอ่ะ
อืม
แบบอร่อย ตำเองค่ะ แบบเป็นแม่ค้าได้อ่ะ
ทำเองอร่อยเอง
ผักคือสดมากเราซื้อมาจากที่ตลาดนะคะ We bought this salad from the market and the price is very cheap in Cambodia.
นี่หมูคลุกฝุ่นทุกคน อืม
อร่อยนะอร่อย อันนี้จิ้มแจ่ว จริงๆกัมพูชาแบบน่าอยู่มากนะ การใช้ชีวิตแบบ
ใช่ชิลมาก
เรียบง่าย คือแบบชอบที่นี่เพราะว่าการกินการอยู่มันง่ายดีค่ะ หมายถึงว่า
แล้วก็เหมือนคล้ายๆกับบ้านเราด้วย
มันหากินง่าย I like Cambodia very much. So all my Cambodian fan, please subscribe and like our video. อร่อย ซุป This is mushroom soup. อันนี้เป็นซุปเห็ดนะคะทุกคนคือแบบอร่อยมาก
น้ำจิ้มแจ่ว ไม่อยากกลับไทยแล้วนะผัดมะระ
รสชาติเป็นไง อันนี้คือสามี
หมูนุ่ม
คนญี่ปุ่นบางคนทำนะคะ อร่อย ออกสไตล์แบบญี่ปุ่นอ่ะ
พี่สาวนะคะมีสามีแล้วนะคะแต่นี่โสด
ใครก็ได้จีบที ทุกคนจะบอกว่า กินแบบนี้อร่อยมากเหมือนแบบ ใส่น้ำจิ้มแจ่วลงในไข่ยางมะตูมอ่ะ เอาทุกคน อย่างนี้นะใส่เข้าปาก
ค่ะ
แล้วตามด้วยผัก อร่อย เอาจริงๆที่ตลาดอ่ะ ที่ตลาดของกัมพูชาทุกคน เขาจะมี ปลาที่แบบว่าเอามาจากเขาจับมาจาก ธรรมชาติอะลำคลอง
แม่น้ำ
แล้วเอามาทำแบบอร่อยมากเดี๋ยววันหลังจะทำเมนูปลา
เอางี้ป่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์ตลาด เพราะว่าตลาดที่นี่ ก็น่าเดินมีคนเดินเยอะแล้วก็ของก็ถูก
ของถูกแล้วก็อารมณ์แบบ อารมณ์เหมือนแบบมีของป่าเยอะอะค่ะ มันมีหลายตลาดเนาะแต่เรายังแบบเพิ่งมาใหม่เรายังไม่รู้ตลาดเยอะแต่ว่าตลาดใกล้บ้านก็จะอารมณ์ประมาณนั้น
ชอบความเหงามาก
ไส้กรอก เป็นส้มตำมันต้องใช้มือมันอร่อยนะ
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
อร่อยมาก
อืม
เรายังมือใหม่ในการตัดต่อคลิปนะคะ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ อร่อยมากท้ายคลิปลืมพูดภาษาอังกฤษแล้ว อร่อยจริงๆซุปอร่อยมากเลย แล้วจิ้มแจ่วใส่ไข่
อืม
อร่อยจริง แบบนี้
อืม อืม
กินจนลืมพูดหรอก อันนี้หอมอันนี้อร่อย
หมูคลุกฝุ่นนะ
อืม อือหือ
ทุกคน ถ้าเรากินไปพูดไปเราจะสำลัก เพราะว่า
อือหือ
มันอร่อยมาก
อืม
มันหยุดไม่ได้
ชอบ อืม อือหือ
อืม
ตำเองก็อร่อยนะทุกคน อืม
อืม
อร่อย เพิ่งหัดทำคลิปครั้งแรก ไม่หอม อันนี้หอมค่ะ ตั้งหน้าตั้งตากินมาก คนนี้กินไม่พูดเลยเรื่องกิน
อืม ค่อยพูดทีหลัง คืออยากให้ทุกคนได้มานั่งกินด้วย เพราะว่าเราทำอร่อยจริงๆ อวยตัวเองสุด
เออเหมือนแบบ ไม่เหมือนเราอยู่แบบ อย่างเงี้ย เสียงเด็กลากโต๊ะนะ อ่ะ เรากินเท่ากันนะแต่หุ่นเราคนละไซส์ เพราะ ระบบเผาผลาญแต่ละคนไม่เหมือนกัน
จริงๆแล้วอ่ะ พี่มนต์นี่กินเยอะกว่าตักพี่อีก
จริงๆมันเกี่ยวที่ระบบเผาผลาญจริงๆนะทุกคน สรุปคือส้มตำหมดก่อน เพราะมันนัวมาก มะละกอถ้าอร่อยต้องสับเส้นนะไม่ต้องใช้ที่ขูด
หมายถึง
ใช้มือสับ
ถือใช้มืออย่างนี้เลย
ใช้มือ มันถึงจะอร่อยแค่แบบนั้นอะ จริงๆ เฮ้ย เผ็ด
อืม
ทุกคนคะ คลิปนี้ เราอัดแค่นี้ก่อนเพราะเป็นคลิปแรกที่เราเพิ่งฝึกทำ YouTube เนาะ ทุกคนฝากทุกคนติดตามช่องญี่ปุ่นน้อยด้วยนะคะเราจะมามีคลิปนำเสนอทุกคนเรื่อยๆ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย